อริยสัจสี่มีความหมายอย่างไร อันนี้คำถามแรกคำถามที่สองศีลห้าข้อไหนบาปที่สุดคำถามที่สามทำไมจะ ทำไมถึงจะให้งานขายดี อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐของการใช้ชีวิตของเราทุกคน อริยสัจสี่หนึ่งคือทุกข์ พวกเราทุกคนมีทุกข์ถูกต้องป่ะแต่คำถามเรารู้ไหมว่าทุกข์คืออะไร รู้ไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยเรียกว่ากองทุกข์ ทำไมถึงเรียกบอกว่าตาเป็นทุกข์เวลาตาเราไปมองสิ่งที่ไม่พอใจเกิดความทุกข์ไหมเกิดความทุกข์ตาเราไปมองเห็นเมียเรากำลังแอบคุยกับผู้ชายอื่นอย่างกระหนิงกระหนุงกระหนิงกำลังรัดกอดรัดฟัดเบียดกันทุกข์ไหมทุกข์นั่นแหละตาเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ หูได้ยินเสียงชาวบ้านนินทาว่าร้ายเราใส่ร้ายป้ายสีเราทุกข์ไหมทุกข์นั่นแหละหูเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จมูกได้กลิ่นเดินเข้าห้องน้ำไปกลิ่นเหม็นมากไม่รู้ใครขี้แดกวายตายมาหรือเปล่า เหม็นมากไม่รู้เหม็นอะไรมานักหนาทุกข์ไหมทุกข์นั่นแหละจมูกมันนำกลิ่นที่ไม่พอใจทำให้เราเกิดความทุกข์ลิ้นล่ะไปลิ้มรสอาหารที่ไม่น่าพอใจเลยรสชาติหมาไม่แดกเลยอย่างเงี้ย กินเข้าไปไม่มีความอร่อยอร่อยเลยทุกข์ไหมทุกข์นี่ลิ้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ กายล่ะไปสัมผัสเราไม่รู้ว่าแก้วนี้มันร้อนเอามือไปจับร้อนทุกข์ไหมทุกข์เพราะความเจ็บปวดจากความร้อนของแก้วถูกต้องไหม ใจที่ไปรับรู้ความรู้สึกที่มันทำให้เราห่อเหี่ยวใจเศร้าใจทุกข์ใจเกิดความทุกข์ไหมย่อมความทุกข์เกิดขึ้นดังนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละจึงเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของเรา พระพุทธเจ้าใช้คำว่าผัสสะตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจรู้สึกนั่นแหละเรียกว่าผัสสะ ผัสสะจึงเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ผัสสะการกระทบทั้งหลายเนี่ยทำให้เราเกิดความสุขก็ได้ทำให้เราเกิดความทุกข์ก็ได้ทำให้เราเกิดทั้งความไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้คือเฉยๆเกิดได้ทุกอารมณ์เลยด้วยการผัสสะหรือการสัมผัส เพียงอย่างเดียว เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดเวทนาคือความทุกข์เมื่อความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าบอกว่าผัสสะจึงเป็นเหตุเกิดของกรรมการกรรมคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจเนี่ยเรียกว่ากรรมกรรมคือการกระทำของเราทั้งหลายเรากระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น นี่เรียกว่าความทุกข์ทีนี้ความทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆได้ไหมไม่ได้ต้องมีเหตุปัจจัยในการเกิดอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่ากรรมเกิดขึ้นได้เพราะผัสสะคือการกระทบกันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแสดงว่าทุกอย่างที่เป็นความทุกข์หรือความสุขในชีวิตเรามันต้องมีเหตุเกิดขึ้นเสมอ ทีนี้ต้นเหตุพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดขึ้นของความทุกข์ไอ้ต้นเหตุของความทุกข์เวลามันเกิดเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าวงรอบของการ